สิบสองบทสวดรัตนปริตรยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปะณีตังนาโนสมังอัติตถาคเตนะอิทามปิพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโฮตุขยังวิราคังอามตตังปณีตังยะทัชคาสักยะมุนีสะมาหิโต นาเตนะธรรมเมนะสมมติกิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวัสิโหตุยัมพุทธเศโทปะลิวันนะยิสุจริงสมาธิมานันตาริกันยามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติ อิธัมปิธรมเมรัตนัง,นงปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยปุคลาอัฏฐสัตตังปัสสัทธาจะตาลิเอตานิโยคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตโสทินานิมหัพพานิอิธรมปีสังเครัตนัง,นงปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุเยสุปปยุตามนาสัสสะทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนามเหตุเตปติปตาอมตังวิไคหะรัทธามุธานิพุติงปุญชามานาอีธรมปีสังเครตนาปนีตังเอเตนะสจเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานางนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตาจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพีชาอวิรุนเหติฉันทา นิพพันติทีรายะถายัมปะทีโปอีธรรมปีสังเครตะนางพณีจังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรรค์อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราประชาอัตถา,านตัสสะโปสสานิจังสัญญาตจาริโน เนวเทโณนคันทพโณมาโรสหะปมุนาชิตังอปะชิตังกัเิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกตุตสวดภาสิตะมิทางเตนะภคขวตาชาณตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเธนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารมาปารายะมาอิติกิรายะมา ปิตากะสัมปทาเดนะมาตักกะเหตุมานายะคะเหตนะมาอากาะปาริวิตตเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาพัพพรูปตายะมาสมะโนโนคารุยธาตุเมเหอัตนาวะจาเนยญาตอิเมธมมาอกุสลาอิเมธมมาสวัชาอิเมธมาวินโยคะหิตาอิเมธมมาสัวัตตา สมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐุเมเหปะชาเหยายธายะธาตุเมเหอัตนาวะชาเนยยะาอิเมธรรมาปุสลาอิเมธรรมะอนวควชาอิเมธรรมาวิญโยปัสสาอิเมธรรมาสัมมตาสมาทินาหิตายะทุขายะสังวัตติเตอัฏฐุเมเหอุปปัศมปะชวิหะเลยยะธาเต สิบห้าบทสวดอุปนเนยสูตรอุปนิยยติชีวิตมะปามายงเชลูปนิตสานสันติตานาเอตังพยังมรณเนเปขามาโนกุญญาณิกะยิราสุขาวะหานิอุปนิยยติชีวิตมัปามายังเชลูปนิตสานสันติตานาเอตังพยังมรณเนเปขามาโนโลกามิสังตชะเหตสันติเปโข โยธากาเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตั้งตัจจะเปตสาสุขายะโหติยังชีวามโนกักรโลติกุณยงธรรมโมหวีรักติธรมมาจาริงธรมโมสุตินโนสุขมาวาหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติมขัตชิตธรรมจารีจะเพ้สังขาราอนิจจติยธาปัญญายะปัสสติ อาธานิพนติทุเกอสัมมโควิสุทธิยาสะเพสังขาราทุกขาติยธาปัญญายาปสติอาธานิพนติทุเกอสัมมาโควิสุทธิยาสะเพสธรรมาอนัตตาติยธาปัญญายาปสติอาธานิพนติทุเกอสามมาโควิสุทธิยา ิบหกบทสวดอปันนกาชาดกอปันนกาฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตทธัญญายะเมทาวีตังกันเหยยะอปันนะกังพระหงเวสารนางยันติปปัตตานิวานาจักอารามาลุคเจตยานิมนุสสะพยาตจิตตาเนตังโขสารนางังเขมังเนตังสารณมุตตง เนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุขาปมุจจะติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังฆันจะสำนังกโตจะตาลิอริยะสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุขะสัจจะอติกมังอาลิยันจะอัตถังกิกลางทุกขูปัสมะคามินังเอตังโขสารณงเกมังเอตังสารณะมุตเตมัง เอตังสรณะามาคัมมะสัพพะทุกขาปรมุจติสิบเจ็ดบทสวดพระเทกะ,ะ,ะแลตะคะาถาอาตีตังนานวาคะเมยยานปฏิกังเขอนาคตังอุคไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะัทธะตีตัมปะฮีนันตังอปปัจันจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมาตาตะตถะวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุป,ปังตังวิชามะโนโคหายยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่คอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเมืองเมืองให้ปุกปดลงเทษ อาเชวากิจจะมาตับปังกโกจัญญามรณนาสุเวเพึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาฮีโนสังค้าดันเตนะมหาเสเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัาเต็นกับมัจุได้ผู้เมเสนาอย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระต,ตมะตันติตัง ังเวพาเทกะลัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิติอาะม,มนีผู้สงบย่อมเรียกคคลุผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเทียนในเกีิด้านังกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดนี้แสิบแบทสวดพินหะปเจเวคณะปาถาแปล ชราธรโมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิรรโมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณธรรมโมหิมรณนางอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปปียหิมนาเปหินานาภาโวหิา เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพา,าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสโกมเหตุกรรมมาัายาโทกรรมมโยโนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสนนาเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรม,มังกรลิสามิกะลิยานางาาังวาปาปังวา ตสัาทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสึกไปเอวังอัมเหภีอาภินางปัจจเวกิตาพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวัน,วนเถอดสิบก้าบทสวเทวตาุยุโยชนะคาถา ทุกขับปัตตาชนิดทุกข์พยปปตตาชนิดพยาโสกัปัตตาชนิดโส,ก,ตตาก,สกาโหนตุสเทปิตานิโนเอตาวตาจะอามเฮห,เหิตสมพัสตังปุญญาสัมปัทาังสัพพเทว,เว,วานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทานตุสัทายสีรังรักขันตุสัพะทาภาวนาภิรตาโหนตุฆาชันตุเทวตาคัตตา สาเพพุทธาพระรัปตาปเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสพาะโตยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถูเปกะเรโพธิกะเรตะหิตะหิ ตาธรรมทานานะภาวนตุปุชิตาโสจิงกะโรนเตธะวิหาระมันเรเทราจะมัจจานวะกาจ่าพิกาโอสารามิกาธานะปฏิอุปัสกาคามาจเทสานิฆามาจอิสราสัปานาปูตาสุกิตาภาวนตุเตชลาภูชาเยปิจะอันทัมภวาสังเสทชาตาอัตทาวปปาติกา ในญานิกังธมะวะรังปฏิจเตสเพติทุกขสักการนตุสังขยังขาตุติลังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุขาสังโคโหตุสมโควะอัตถายาจาริยาจจะอมเหรักคตุสัตธัมโมสเพปิธัมมะจาริโนวติงสัมปาปุเนยามะธเมอริยาปเวตเต สิบเอ็ดบทสวดสพัพพะปติธานคถาแาปรปุญญสิธานิกาสตะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพายุโนโหโตสัตตานันตาปะมานา,าเยปิยาคุณะวันตาจะไม่หัางมาตาปิตาสโยติฐาเมจาะพยาติฐา,า,า,าวาอันเยมัชตะตเวลิโนสตตาติทันติโลกะสิงเตภุมมาจตตโยนิกา ปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาพระว่าพระเวยาตังเยปติทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนระชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานณปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสัตาสทาโนตุอาเวราสุขาชีวินโนเคมัปะทันจะปปปุลโต เสสาสาสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณตัวเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นดูแม้ไม่ได้เห็นแม่แตทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง แมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกัมโนสีเนีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ผลบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านะั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ผลบุญของขา้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านะั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ตั้งปวง จงอย่ามีเวรอุเป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษียเถิดก่อความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นตงสําเ็ตเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอาทิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอน,นิสงส์งแห่งการบูชาพะะระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมน พระสูตรพระอริตและพระคาถาเรามีขอความสุขสวัสดีจรงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงอขอพระเจ้าเจรญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทเติวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนานในการส,สวสดพระิยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนานแล้วโปรดอานวยพอให้แก่ข้าพเจ้าและวัดถุกมงคลปราเก่งไพเรียนนาดโดยมูลน,นิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรเมื่อไมหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาสิสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งภาปรลิศและกำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จสักิสิทุการเถอดบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัมฆาูชา ขอผลบุญในจงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วยผลบุญเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราษภัยทั้งปวงผลจากความุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในนทการงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชนะสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการพัสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยจตุพิตพรชัยทั้งสี่คือ อายุว uh, ันนะสุขะละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเตรษีทุกท่าน